พี่น้อง ส่องเบิ่งเห็ด มาส่องเบิ่งเลาะป่าเบิ่งเห็ดเผิ้ง เห็ดตะพูแหมออกหลายๆ เห็ดเผิ้งบ่เห็น ปีนี้นี่ อุ้ย อาจสิบ่ออกเด้พี่น้อง เห็ดเผิ้ง คือสิออกก็บ่ออก อากาศหนาวแหม อากาศหนาวพี่น้อง อากาศเย็น อากาศบ่คือซุปี รอเบิ่งอีก <laughs> อากาศบ่คือเก่า คือสิออกก็บ่ออก แต่ว่าใบไม้ก็เขียวอยู่เด้พี่น้องเบิ่ง ใบไม้เขียวอยู่แหม บ่มีวี่แววว่าเบิ่งใบไม้ อากาศบ่คือเก่า อากาศเย็น สิออกก็บ่ออกแหม ยายก็พ้อหลายดอกอยู่เด้ แต่ว่าออกพ้อดอกหนึ่งแล้วก็ห่างๆ ไป เห็ดเผิ้งฝรั่งเศส <laughs> เห็ดตะปูนี่ มาเลาะอีก เห็ดตะปูกำลังออกแหม แต่ว่ายายบ่กินดอก ยายบ่เคยกิน พ่อใหญ่บ่ให้กินจ้า ย่างต่อพี่น้อง มา มา สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้า อากาศเย็น เบิ่งเห็ดตะปูพี่น้อง เห็ดตะปู เห็ดตะปูออกหลาย กำลังออก เห็ดน้ำหมากก็เห็นอยู่พี่น้อง นั่นเห็ดน้ำหมาก เบิ่ง ย่างไปย่างมาเบิดเทอเลอเทอเลอ เห็นเห็ดแตอีกแล้วพี่น้อง บ่เป็นหยัง พาพี่น้องเก็บเห็ดแตดำนี่ล่ะ เบิ่ง พี่น้อง ไปเก็บอันเกาลัดแหม ไปหลงถิ่มมีดไว้ มีดยายแหม พุ้นน่ะ อยู่ป่าเกาลัดเด้อ มีด <laughs> โอ้ย มือบ่มีความรู้สึกหยังเด้อพี่น้อง หนาวแฮง เบิ่ง นั่นน่ะ สันแดด 3 มื้อเต็มๆ นี่ โอ้ย สิออกอยู่ดอก ยายว่า อันนี้บ่มีแดดเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงแหม ฝนก็ตกหลายอยู่พี่น้อง ฝนตกดีดี ความเย็นความหนาวมันมาหลายบัดนี้ ยายก็มาได้งวดที่แล้ว ยายคือบ่เห็น เบิ่ง อันนี้เพิ่นเอาไว้นี่ล่ะ ถ้าเพิ่น นี่เพิ่นเอาบ่ได้ เลือกเอาแต่งามๆ นี่ล่ะ เลาะป่าหาเบิ่ง เลาะ บ่มาภาคเช้าก็ภาคบ่าย ยายก็ย้อนไปเบิ่งคลิปอันเก่า ตามที่เคยออกก็บ่ออก แสดงว่าอากาศบ่คือเก่าเนาะพี่น้อง บ่มีก็บ่เป็นหยัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายเด้อพี่น้อง ถ้าแต่เห็ดเผิ้งเฮา <laughs> ถ้าแต่เห็ดเผิ้งหลายก็เลยก็สิจั่งใดบุ บ่ออกซ้ำ จักออกบ่ออก หนาว อากาศหนาว แต่ต้นไม้ใบไม้ก็เขียวอยู่เด้พี่น้อง มีคนคอมเมนต์ว่า ยายสิบ่ค่อยตอบอยู่ในเด้อพี่น้อง ยายสิมาตอบอยู่นี่ล่ะ เป็นหยังคือเอิ้นเห็ดมันปูพะนะ เอานี่ไว้นี่ล่ะ ว่าเป็นหยังคือเอิ้นเห็ดมันปูพะนะ โอ้ย ยายก็เบิดความเว้า จักสิให้ยายเว้าว่าจั่งใด <laughs> มันก็สิเหลืองคือมันปูตั๊ว เพิ่นจั่งค่อยเอิ้นเห็ดมันปูแม่นเนาะพี่น้อง ยายก็เลยบอกเพิ่นว่า เจ้าเข้าไปศึกษาในกูเกิลกลุ่มเห็ดเด้อ แล้วมาบอกยาย บ่จั่งซั้นก็เข้าไปเบิ่งอันซุมพี่น้องต่างประเทศอื่นๆ น่ะ เพิ่นเก็บเห็ดมันปูน่ะ ไปถามเพิ่นดูแล้วมาบอกยาย ยายว่าจั่งซี้นะ จั่งใดยังค่อยคิดพ้อว่าจั่งซั้นเนาะ <laughs> เป็นหยังคือเอิ้นเห็ดมันปูเพิ่น อันนี้ก็บ่รู้เด้อ เพิ่นพาเอิ้นก็เอิ้นนำเพิ่นนั่นล่ะ ยายปึก ยายบ่รู้เรื่องดอกพี่น้อง เก็บอย่างเดียว ฮู้แต่ว่ากินได้เนาะ แม่นบ่พี่น้อง ได้น้อยได้หลายก็สิเก็บให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ล่ะพี่น้อง บ่น้อยบ่หลายก็กดไลค์กดแชร์ยายแหน่เด้อจ้า เนี่ยพี่น้อง มันๆ อยู่ อันซุมเพิ่นตายแดดนี่ เห็นบ่ เพิ่นเน่า เพิ่นตายแดด ก็ยังพ้ออยู่เห็ดมันปู เห็นบ่ นี่ เห็ดมันปู พ้ออยู่พี่น้อง ย่างต่อเฮาสิพ้อหยังอีก ฝนก็ดีอยู่นะ ก็คือบ่ออก ความหนาวมาเพิ่นก็เลยบ่ออกเนาะพี่น้อง ตกดีบ่ดีฝน สังเกตเบิ่งอันเห็ดมันปูกับเห็ดอันแต้ดำเด้อ ปีใดฝนดีเป็นจั่งซี้ แต่หนาวมาก่อนเห็ดเผิ้งเลยหุดเข้าซ้ำ เห็ดมันปู ซุปีบ่เห็นอยู่นี่เด้พี่น้อง เอาไปหมกกันนะ แก้หนาว <laughs> นี่ มาย่างก็สิพอได้หมกอยู่ดอกพี่น้อง เห็ดมันปู ย่างไปย่างมา มีดไปเสียอยู่ป่าเกาลัด บ่เป็นหยัง ปีที่แล้วก็เสีย <laughs> เสียซุปีเนาะพี่น้อง แว่นตาก็เสียสามอันสี่อันพู้น ตอบช้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ยายสิตอบอยู่จ้า ตอบเบิดซุคน ตอบหยังว่าติ มีแต่สวัสดีอย่างเดียว <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปจั่งซั้นน่ะพี่น้อง มารยาทเนาะจ้ะ สามาเบิ่งเฮาก็ขอบคุณเพิ่น สวัสดี สุผู้สุคนนี่ล่ะ ไปนี่ก็สิไปทำความสะอาดลวนกิน ลวนๆ กิน ข้าวเหนียวเบิดแล้วเด้บัดนี้ ข้าวเหนียวเบิดแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียว 20 กิโลกินได้ 2 เดือนกว่าบ่ 2 เดือนหรือ 3 เดือนบ่ สิได้ไปห้าง จักว่าเว้าอิหยังให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้อง <laughs> เว้าไปฟังซั่นน่ะมีหมู่ น้ำลดไปพี่น้องเอ้ย โอ้ย คิดนำข้าวนำน้ำนะ สู้ๆ เด้อพี่น้อง น้ำลดไป ลางหม่องก็ลดเนาะ ลางหม่องก็บ่ทันลด ยายเหลียวไปแม่นเห็ดอันอิหยัง เห็ดไก่บ่ เพิ่นเอิ้นเห็ดอิหยัง ครั้งแรกเด้อสิเห็นท่าแม่นนี่ เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด มางามแท้ ครั้งแรกในชีวิต ที่ยายเห็นนี่ แซ่บบ่พี่น้อง แต่ยายสิเอาไปเด้อ ยายบ่เคยกินดอก แต่ว่าสิเอาไปก่อน สิไปเบิ่งในกูเกิลเนี่ย ถ้ากินได้นี่ ส่ำนี่กำลังงาม ยายเห็นอันยายอันนั้นลาวเก็บอยู่แหม เพิ่นว่าแซ่บพะนะ ห้วย มั่นใจละ เบิ่งพี่น้อง ป๊าดโธ่ งาม 10 ปีนี่เฮาก็เห็นนี่ แต่พัดเก็บเห็ดมา เพิ่นเอิ้นเห็ดไก่บ่ เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งพี่น้อง สิไปเบิ่งให้พ่อใหญ่ค้นเบิ่งในอันกลุ่มเห็ด สิเอาไปก่อนดอก เอาไว้บ่ได้ ว่ากินได้ เดี๋ยวยายสิตัด เพิ่นว่ากินได้ก็กินได้ตั๊ว ป๊าดเบิ่ง ป๊าดโธ่ ปื๊ด หนักพี่น้อง งาม พุ้นน่ะ เห็นบ่ ป๊าดโธ่ ป๊าดเบิ่ง หอมบ่ ดมเบิ่งกันนะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง อันนี้งามสุด นี่ ครั้งแรกยาย ปื๊ด ที่โธ่ ดีใจเลยบัดนี้เบิ่ง ตัดแล้วนี่เอาไว้ ออกอีกเด้ออีหล่า เบิ่ง ยายมาซุปีเด้ต้นนี่ หม่องนี่ เพราะว่าเห็ดเผิ้งใหญ่อยู่นี่ เบิ่งพี่น้อง ป๊าดโธ่ เบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย เออ เออ หัวสัก <laughs> เบิ่ง งาม งาม อยู่ไสล่ะ ถ่ายรูปเกิน กดผิดอีกซะ ถ่ายรูปเอาเพิ่น ปื๊ด เบิ่ง พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ พี่น้อง เบิ่ง งามแท้ หมานๆ เนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งฮากเหง้าเพิ่นอยู่นี่พี่น้อง โอ้ย เบิ่ง ใหม่ๆ อยู่แหม เพิ่นฮ้องก็ออก นี่ ป๊าด งาม บ่มีเน่า บ่มีหยัง เห็ดงามพี่น้อง เบิ่ง งามๆ เพิ่นเพิ่งจะขึ้น เบิ่ง ป๊าด งามอีหลีเด้ ย่างต่อพี่น้อง สิไปพ้อหยัง โอ้ย ยายก็ว่าหมานอยู่แล้ว พ้อเห็ดนางไก่ นี่ก็เห็ดน้ำหมาก เห็ดนางไก่ เอ้ย พี่น้องเบิ่ง ยายก็ยังตื่นเต้นอยู่เด้ นี่ ครั้งแรกแหม ยายพ้อ งามอีหลีนี่ งาม เนี่ย เห็ดอันนี้สิซุปแป้งทอดเด้อเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งในกลุ่มเห็ดกัน ถ้ากินได้สิซุปแป้งทอด ฝนตกดินพี่น้อง ฝนตกดิน ปอกแปกปอกแปก ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เห็ดมันปูพุ้นน่ะ ป๊าด นี่ล่ะเห็ดมันปูดอกยักษ์ เห็ดมันปูชนิดดอกใหญ่ๆ พี่น้องนี่ มันสิต่างกันเด้ เห็นบ่ อันนี้อันน้อย อันนี้ชนิดพันธุ์ใหญ่นี่ สองดอกอิ่มเนาะพี่น้อง ว่า ป๊าดโธ่ ว่าสิไม่พ้อเธอ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เบิ่งพี่น้อง หมานอยู่เนาะจ้า ย่างต่อพี่น้อง เลี้ยงเออเฮออยู่พี่น้อง เลี้ยงเออเฮออยู่ นี่ครอบครัวยายไปฉีด ครอบครัวทางไทย ไปฉีดยาวัคซีนพุ้นน่ะ ติงติงติงมาหายาย ยายก็เฮ็ดวิดีโออยู่เนาะ <laughs> ข้อความมาแม่นหยังเนาะ โอ้ โอ้ย ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> เห็ดแม่ไก่เลยลืม นี่ จำได้แล้ว นี่ เห็ดแม่ไก่ว่าซั่น หมานๆ อยู่เด้อพี่น้อง ได้เห็ดจักอย่างสี่อย่างพุ้นมื้อนี้ เห็ดแตดำ อันนี้เห็ดแม่ไก่งามหลายพี่น้องเบิ่ง งามงามเนี่ย เฮาก็ขึ้นใหม่ๆ ซ้ำ กำลังแซ่บๆ เห็ดมันปู เห็ดนางไก่ เห็ดสี่อย่างมื้อนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า อุ้ยลืมเอาดอกไม้มาจบอยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง จากกันดอกไม้สวยๆ จ้า หวัดดีจ้าพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนจ้า พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะ หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย